ปรากฏว่ากล้วยเล็บมือนางเนี่ยค่ะเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุด สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกอบกุลแย้มงาม เป็นผู้ประกอบการสินค้าOTOPจังหวัดชุมพร ภายใต้แบรนด์ร้านกอบกุลค่ะ สินค้าแปรรูปกล้วยเล็บมือนางนะคะ ที่อยู่ 348/5 ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรค่ะ ค่ะ ดิฉันชาวสวนคนหนึ่งที่เป็นคนชอบปลูกกล้วยค่ะ ชอบปลูกทุกกล้วยนะคะ กล้วยเล็บมือนาง กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยหอม จากที่เราได้ศึกษาดูแล้วว่าปลูกกล้วยอะไรมันจะขายดี เรานำมาจำหน่ายที่ศาลพ่อตาหินช้าง ก็แปลว่ากล้วย ปรากฏว่ากล้วยเล็บมือนางเนี่ยค่ะ เป็นสินค้าที่ขายดีที่สุด มีลูกค้าตอบรับมากชอบ เราก็เลยมาจำหน่ายที่นี่เป็นประจำ ต่อมาเราได้แผงร้านขาย1ร้านค่ะ เป็นร้านขายกล้วยเล็บมือนางนะคะ เป็นของตัวเอง เราก็เลยนำกล้วยสดมาขายก็มีทุกๆกล้วยก็ปรากฏว่ากล้วยเล็บมือนางก็ยังขายดีที่สุด ทีนี้เมื่อขายแล้วมันไม่หมดค่ะ มันเหมือนขายดิบขายสดแล้วมันก็ยังไม่หมดมันก็ยังเหลือสุก มันก็จะเป็นสิ่งที่เราเสียหายใช่ไหมคะ เราก็เลยนำไปซื้อตู้อบลมร้อนมา1ใบค่ะ มา1ตู้ เพื่อแปรรูปกล้วยเล็บมือนางเนี่ยค่ะ เราก็ได้นำกล้วยเล็บมือนางเนี่ยค่ะ มาแปรรูป แล้วก็พออบแห้ง2วันเราก็นำมาจำหน่าย ต่อจากนั้นก็ มาทำแล้วก็ตอบรับลูกค้าก็ตอบรับดีค่ะ จนกระทั่ง ไปจดขึ้นทะเบียนOTOPที่จังหวัดชุมพร เมื่อปี 47 แล้วก็ได้รับมาตรฐานอย.มผช.แล้วก็ฮาลาลปัจจุบันนี้ ก็มีสินค้าที่เป็นมาตรฐานของจังหวัดชุมพรแล้วค่ะ เป็นสินค้าOTOP 5 ดาวระดับจังหวัดชุมพรแล้วค่ะ ในโซนของร้านกอบกุลนะคะ เราร้านกอบกุลเรารับซื้อ วัตถุดิบคือกล้วยเล็บมือนางค่ะ จากชุมชนละแวกนี้ค่ะ ทั่วๆไปเขาก็จะมาส่งเราที่นี่ค่ะ แทบจะทั้งอำเภอท่าแซะนี่เลยนะคะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน เป็นอาชีพเสริมของพวกเขาอะค่ะ คือเขา ปลูกปาล์มปลูกยาง ปลูกทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะได้นำกล้วยเล็บมือนางตัวนี้มาปลูก แล้วก็เมื่อนำมาขายเราก็เป็นอาชีพได้ ทางหนึ่งค่ะ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าเด่นของจังหวัดชุมพร แล้วเราได้นำวัตถุดิบตัวนี้ค่ะ มาบ่มให้สุก 4 วัน 4 คืนเลยนะคะ แล้วก็นำมาปอกให้สะอาด แล้วก็นำมาเข้าตู้อบลมร้อน ค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นตู้อบลมร้อน แล้วปอกเข้าอบถึง 2 วัน 2 คืนนะคะ จึงกลายมาเป็นกล้วยเล็บมือนางอบแห้งตัวนี้ค่ะ ที่ขายดีหน้าศาลพ่อตาหินช้าง แล้วก็นำเป็นแพ็คอย่างนี้บรรจุ 1 แพ็ค 4 กล่อง นะคะ ราคา 100 บาทค่ะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อได้ภายใต้แบรนด์ร้านกอบกุลนะคะ และยังมีสินค้าอีกหนึ่งชิ้นที่เราพัฒนาเพิ่มขึ้น เป็นกล้วยอบระบบสูญญากาศ คือตัวนี้นะคะ เป็นสินค้านำฝากได้สามารถเก็บไว้ได้นานถึง 6 เดือนค่ะ จากแปรรูปกล้วยเล็บมือนางธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งอะไร ตอนนี้เราก็ได้นำสินค้าตัวนี้มาแปรรูป ให้กับวัยรุ่นอีกหนึ่งสินค้า คือกล้วยเล็บมือนางเคลือบช็อกโกแลตตัวนี้ค่ะ เป็นสินค้าขายดีอีกหนึ่งตัวของร้านกอบกุลเลยนะคะ ลองมาแวะชิมกันดูได้ค่ะ ที่ศาลพ่อตาหินช้างนะคะ ค่ะ จากกล้วยเล็บมือนางอบ และกล้วยเคลือบช็อกโกแลต เราก็ยังมีสินค้าอีกหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งรายการนะคะ คือตัวนี้คือกล้วยอบชุบแป้งทอดค่ะ สินค้าตัวนี้เราจะนำแป้งสูตรพิเศษของเราคือโดยผสมแป้งกล้วย และนำมาชุบแป้งทอด เข้าตู้อบลมร้อนอีกประมาณ 20 นาทีนะคะ และนำมาใส่บรรจุภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ที่วางขายหน้าศาลพ่อตาหินช้าง ภายใต้แบรนด์กอบกุลค่ะ กรอบนุ่มอร่อย ต้องมาชิมนะคะ และยังมีสินค้าอย่างอีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้คือเป็นกล้วยทอดฟูจิ เป็นกล้วยทอดฟูจินะคะ ที่เป็นอาหารว่าง เป็นอาหารพร้อมเสิร์ฟที่ดื่มกับชากาแฟ เหมือนกับที่สำนักงานมีประชุมเบรกเนี้ยค่ะ ได้สินค้าตัวนี้จะเป็นสินค้ามีแป้ง แล้วเราก็มานำชุบกล้วยสดนะคะ สามารถนำไปเสิร์ฟกับชากาแฟ แล้วก็ อร่อยมากตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าตัวใหม่ค่ะ อยากทานต้องแวะมาที่ร้านกอบกุลนะคะ ค่ะ ใครๆที่ผ่านไปผ่านมา ผ่านพ่อตาหินช้าง จังหวัดชุมพรนี่อย่าลืมแวะร้านกอบกุลนะคะ สินค้าของเราแปรรูปกล้วยเล็บมือนาง ทั้งกล้วยสดกล้วยอบมีจำหน่ายที่ร้านพ่อตาหินช้าง คือภายใต้แบรนด์ร้านกอบกุลนะคะ อย่าลืมนะคะ ภายใต้เบอร์ 081-326-8352 และเพจ ร้านกอบกุล ของฝากเมืองชุมพรค่ะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ